หอมไหม
หอมแม่ซักมันบ่
ใช่มั้ย
บ่แม่นไอเอดอกแม่มาปูให้อีก
หอมแบบนี้ทุกมื้อติ
มันก็หอมเลย
โอ้ยผู้สาวที่มาจึงค่อยมา
เดี๋ยวเขามีของ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ ในมือวันที่ 12 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับมื้อนี้วันที่ 12 นะครับ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ จากการเรียกร้องของพี่น้องนะครับ ที่ผมก็ได้สัญญาว่าหลังจากที่น้องลินดามาดำนาเมื่อวานนี้นะครับ แล้วมื้อนี้ผมมารอรับผู้ใดพี่น้องจังทาตามติดเบิ่งครับ ตอนนี้ก็จอดรถนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของวันหยุดนะครับ คนก็หลายเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่คืออยู่ปั๊มปตท.หน้าด่านจังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรอนางเอกนะครับ ที่กำลังที่จะเดินทางมาหาผมนะครับมิฉะนั้นแล้วผมก็อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนว่าสถานการณ์วันหยุดเป็นจังไดแน่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศรถลานะครับ ที่เพิ่นเตรียมโตนะครับ บางคนก็สิข้ามไปเที่ยวลาวนะครับ เบิ่งเลยรถล้นหลามเลยเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง นี่นะครับ เสี่ยวบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องครับอยากให้เบ้าเอถ่ายคลิปประมาณไหนสไตล์ใดเดี๋ยวผมสิจัดการให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนำกันเลยนะครับ อันนี้ครับ ฟูล่ะ คนจอดกินข้าวกินน้ำเต็มหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพบรรยากาศยาวๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์นะครับว่าผู้ใดที่จะเดินทางมาหาผมถึงประเทศไทยนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็ยังคงที่จะคิดถึงนะครับคิดฮอดน้องๆแล้วก็นางเอกนะครับ แต่บ่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับ วันนี้มา2คนนะครับ นางเอกมา2คนนะครับ นี่ เดี๋ยวบ่อีกขออนุญาตเขาไปซื้อของในเซเว่นก่อนเดี๋ยว รออีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็สิทำ บรรยากาศตอนนี้ครับคึกคืนนะครับ ในช่วงของวันหยุดนะครับ โอ้ยคนหลายๆบ่ว่าสิเป็นรถลาวมาเที่ยวไทยรถไทยไปเที่ยวลาวนะครับ สลับปรับเปลี่ยนกันนะครับ รู้สึกว่ารถหลายเลย ปกติแล้วนะครับ ที่ผมเดินทางไปรถจะบ่หลายแบบนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจครับว่าเป็นช่วงของวันหยุดนะครับ เบิ่งร้านค้าร้านขาย กับข้าวกับน้ำ หลังจากที่รอคอยน้องๆนะครับ ประมาณ2 ชั่วโมงนี่แหละครับพี่น้องครับเบาอีรอน้องติน่าเอ้าคือฝ้าวเสลยแท้ <laughs> รออยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ผมก็กำลังที่จะเดินทางไปหน้าด่านนะครับ เพื่อที่จะไปรับน้องนะครับโอ้โดนเติบครับพี่น้องครับเพื่อที่เฮ็ดเอกสารแล้วน้องว่า อยู่ทางลาวเพิ่นเฮ็ดระบบใหม่ในการลงทะเบียนนะครับถ้าสิข้ามมาประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาไปรับเอาน้องแล้วก็สิพามากินข้าวอีกจักหน่อยซะก่อนนะครับ เพราะว่าน้องบอกว่าบ่ทันได้กินข้าวตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับพี่น้องครับบ่ายโมงแล้วไป ลุยต่อพี่น้องครับไปนำกันเรื่อยๆตอนนี้ครับรู้สึกว่าคนจะข้ามไปข้ามมาหลายอีหลีครับอย่างที่บ่าวอีบอกนั่นแหละครับว่า มันเป็นช่วงของวันหยุดนะครับ แต่ว่ารถน่าจะบางอยู่มั้งนี่ รถข้ามสินค้าข้ามประเทศนะโอ้บ่บางเด้อ ว่ามันสิบางบ่บางพี่น้องเต็ม นี่ครับนี่คือรถรอคอยเพื่อที่จะข้ามนะครับเอาสินค้าข้ามไปต่างประเทศนะครับ นี่เลย ตอนนี้ครับพี่น้องครับผมก็ได้เดินทางมาฮอดหน้าด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อที่จะรอรับน้องๆนะครับตอนนี้เพิ่นก็บ่มีสัญญาณที่สิติดต่อกันแล้วมิฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมาจอบเอากันนะครับนี่คือบรรยากาศหน้าด่านนะครับของวันที่ 12 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคนก็คึกคื้นนะครับคนข้ามไปข้ามมาบ่ว่าสิข้ามไปเที่ยวลาวหรือว่าคนลาวมาเที่ยวไทยนะครับก็รู้สึกว่า คึกคื้นกว่าเก่านะครับเพราะว่าเป็นช่วงของวันหยุดนะครับ นี่เลย นี่คือบรรยากาศนำกันเดี๋ยวบ่าวเอสิไปทาหับน้องๆอยู่ด้านหน้านะครับ ไปนำกันตอนนี้คือ น้องบ่สามารถติดต่อผมได้แล้วนะครับมีตั้งแต่นัดกันมาว่ารออยู่ที่หม่อง ลงรถมานะครับ ไปนำกัน สิสบจังหวะกันพอดีบ่ ปกตินะครับที่ผมข้ามมาก็ต้องได้ข้ามมาพร้อมน้องๆครับ แต่มื้อนี้ครับบ่ได้ข้ามมาพร้อมน้องๆมาแค่รอรับนะครับ โอ้รู้สึกว่าคนคึกคื้นหลายนะครับ ใครเอ่ยใครเอ่ยสบายดีสบายดีครับพอดีปะ ตอนนี้ครับแก้มบุ๋มกับตีน่ามาถึงแล้วเหนื่อยไหม
บ่
เราเมื่อย
แต่ว่ามัน
นี่
เมื่อยแต่หน
ยาก
ฮะเอามันคือยากแก้มบุ๋ม
มันเปลี่ยนระบบใหม่ทุกคนมันต้องได้อันเขาจะเอิ้นมาลงทะเบียนผ่านออนไลน์ต้องมี
แล้ว
QR code แล้วเขาจะลงทะเบียนแล้ว
ได้เสียเงินบ่ครับนี่
เสียเงิน100 บาท
ว้าวบ่แม่น เพิ่นหาช่องทางในการทำมาหากินซื่อบ่เนาะ
น่าจะ
นะ
บ่ฮู้แหละ
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> อันนี้เขาจากไทยคือลาวครับเสียอยู่ไทยคือลาว
เสียอยู่ลาว
เสียอยู่ลาว
เสียอยู่ลาวโอเคมาถือใส่มา ถือได้อยู่บ่
เออ
มาพี่น้องครับนี่ก็แก้ม
ซอยกัน
ไม่น่าถามเนาะ
บุ๋มกับตีน่านะครับแก้มบุ๋มกับตีน่าได้ก็เดินทางมาฮอดบ่าวเอแล้วครับคืออ้ายมีเวลาแค่จอดรถบ่โดน
จอดอยู่ไส
พูน
คือจอดไกลแฮะจอด
เอ้ามันไม่ได้มันไม่ได้ตีน่าคือรถเขาสิข้ามไปนี่
อันนี้มันรถอันนั้นเขาต้องค้างคืน
เออ
รถที่สิข้าม
เออรถที่สิขับไป
ที่สิข้ามไปพุ่นไปกินข้าวกันเนาะ
แม่
หิวข้าวแห้งแล้ว
สั่นแล้วนี่
ไอ้ถ่ายอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงนี่แหละ
บ่
เขาก็เมื่อยจนย่างไปย่างมาเมื่อย
อันบ่แม่นตื่นเต้นบ่เพราะว่าอันเขาเว้าในอันนั้นเขาบอกว่าสิไปเซอร์ไพรส์ไอเอ
อืม
แล้วพอดีอ้าวแล้วเป็นหยังคือฮู้เอ้าไผบอก
โอ้โหบ่ได้บอก
<laughs> ใครบ่บอกสิมีคนมาหับติเนาะ
อู้อันแก้มบุ๋มว่าสิไปเซอร์ไพรส์เลยทุกคน
วันที่
ก็บอกให้เอว่าสิเอาเครื่องไปฝากให้เด้อมาเอาเด้ออยู่ด้านเด้อว่า
เอ
สิข้ามไปฝากแล้วก็มาบอกเราจังซี่แต่บ่ได้บอกว่าสิไปอันบ้านเราเนาะ
อ <laughs> รอบนี้สิอยู่น้ำด่วนบ่
อยู่ดนอยู่
อยู่ด่วนๆได้เนาะ
เดือนหนึ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวพาไปดับหน้าได้บ่
ดับไหนล่ะ หลบหนีจากการดำนายังมาเจอการดำนาอีก
เออพาไปซิดเบ็ด พาไปซิดเบ็ด
ว่าสิเซอร์ไพรส์ ว่าสิเซอร์ไพรส์
เออเจอแล้วสวัสดีค่ะ
ว่าสิเซอร์ไพรส์เอแต่ว่าเอเซอร์ไพรส์คืน
เสื้อ ไผ่ ไอเสื้อไผ่คืน ไอซื้อรถใหม่เด้
เป็นจังได
ซื้อรถใหม่
แมน
แท้
คือมาบอก
อยู่ใส่รถ
ล่างกันเลยส่งใหม่
โอ้เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ครับ มา
บ่แม่นอันนั้นเนาะทุกคนเราล้างรถ
เจอกันแล้ว
มีรถแล้วเจ้า
ครับ
เอาบ่แม่นพุทธสวรรค์บ่นี่พุทธสอน
อะไรก็ครับ
แม่นบ่
ผู้ใดคือปะคือ
ผมว่าพุทธสอนผู้ว่า
พุทธสอนบ่โอ้ยแม่นอยู่บ่
เอา ส่งซื้อเนาะ
น้องคุณสอน
เออคือกัน
น้องแก้มบุ๋มซะ แก้มบุ๋ม
ฮะ
เพิ่นบอกว่าคล้ายๆพุทธสอนใช่ไหมพุทธสอนแท้หรือพุทธสอนปลอม
พุทธสอนสำห้องอันนี้นะ
พุทธสอนสำพอง
แม่
ไหนนี่รถพี่
บ่าวเอ
เอาเอครับ
ผู้ล้างรถก็ยังเปื้อนอยู่คือเก่าเนาะ
เบี้ยนต้อฝนตกทำ
ล้างได้จังมือ
ล่างเมื่อวานนี่
โอ้
เด้เขา
สิได้มาหาผู้สาวได้
เฮ็ดหล่อไหมได้เฮ็ดหล่อไหมพุทธะ
เย้
พุทธะ ไปขึ้นรถกัน
ใส่กระเป๋าก่อนบอก
กระเป๋าข้างหน้าก็ได้ รถโคตรรกนะข้างใน <laughs> ไอ้เอาขวดน้ำไปทางให้
ไว้นอกกันได้บอก
เออไว้นอกก็ได้นะ
บ่ มันสิบ่เปียกบ่
ฝนบ่ตกอ่ะ
บอ
ของบุ๋มบ่เปียกกันบ่ บุ๋ม มาพี่ขึ้นให้ขึ้นได้ไหม มา อ๋อสิอยู่เป็นเดือนอีหลีตัวนี้ ไป
ตอนนี้เราอยู่ในรถไอเอเนาะ
อยู่ในรถดิ
เป็นจะได เป็นจะไดอันความรู้สึกสาวตีน่า ฮะ
ตีหน้าเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้ว
ได้แม่แล้วโอ้ยมัน
หลายเดือนประมาณ
ได้ยิน FC บ่ได้ยิน
4-5 เดือนเนาะ
FC ว่าไปหาบ่าวเอเด้ไปหาบ่าวเอเด้ว่าซั่นเด้
มีคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าตีน่ากลับสู่อ้อมกอดทีมงานบ้านนาเร็วซั่น
อันนั้นเพิ่น
กลับมาแล้ว
บ่แม่นอันนั้นนะทุกคน
เห็นอันสาวอาริสาฮันเดคือว่าไปอยู่นำไอเอหลายมือแท้เออ เจ้าเฮ็ดได้ค่อยเอาเฮ็ดได้แหละไม่แค่เว้ยนะ
มันบ่แม่นจังซัน อันนี้น่าจะเป็นแก้มบุ๋มเนาะ
ยกขึ้นจังไง
นี่
โอเค
ตอนนี้เราสิไป
คุณจะกินอะไรข้าวขาหมูหรือราดแกงเอายังไง
ผัดกะเพราคือเกานั่นล่ะ
กะเพราเหรอกะเพราอันนั้นมันเป็นราดแกงเนี่ยมันมีข้าวขาหมูอยู่ซิมบ่
ราดแกงคืออะไรอะทุกคน
ราดแกงคือสามารถเลือกได้หลายๆอย่าง
อ๋อ
เราจะกินอะไรก็เลือกเอาไปจะพาไปกินข้าวก่อนขั้นตอนแรก
คนไปกินข้าวก่อน
โอเคไปแกมบุ๋ม มาพี่น้องครับกลับมาที่เดิมนะครับรอน้อง2 ชั่วโมงนี่แหละ <coughs> วันนี้ก็ได้กลับมาแล้ว มาพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้ฮอดหมองกินข้าวเราจะสิพาน้องๆมากินข้าวกันซะก่อนนะครับแล้วเราก็จังเดินทางกันต่อ
ดับ โลกมืดเลยว่ะ
ผู้ใดมาเที่ยวแรก ก็พามากินแต่ข้าวร้านนี้
พามาแต่บ่อนเก่าๆ
เฮามาเทื่อที่สองแล้วไอเอว่ามาเทื่อแรกไปเทื่อแรกว่าซั่น
เปลี่ยนบรรยากาศ
ไปเลือกเอาเลย ไปเลือกเอาเลยไปดูก่อนอาหารมีอะไรบ้าง
ก็เอาไหน ไอเอกินหยัง
เอ้ยสิกินอันนี้ครับอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้น้องก่อนก็ได้ครับ
เดินหลายอย่างอ่ะ
ได้เลย เอาเป็นกับบอก เป็นกับก็ได้ใช่ไหมครับ เออตีน่าคือเฮาเป็นกับหลายๆอย่างแล้วก็ตักเข่า ผู้ละจานแล้วก็กินร่วมกัน หรือสิเอาเป็นราดก็ได้ราดได้คนละสองละสามก็แล้วแต่สิเลือก
ที่เอารวมกันได้บ่เอาแบบ
เออเออเลือกเอาเป็นราดก็ได้ครับ
เอาอันนี้หนึ่ง
<laughs> ครับได้เบิ่งว่าหลายคลิปมาไทยทุกวันนั่น ก็เอผ้าผู้ใดมากกับผ้ามาแบบตลอดต้องลดให้แล้ว ต้องแถมขนมปุ้นแล้ว
ไข่ดาว
ขนมปุ้นขนมจีน
อืม ขนม
อันนั้นไม่อย่าง
ขนมจีนมีนำ
ขนมจีนแล้ว
ผักบง
<laughs> ขนมหวานแล้วมาตลอด
ไอเอว่าขนมปุ้นทุกคน
ครับ
เอาไหม
พอแล้ว
เติมอีกบ่
แล้วแต่
เอาผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง แสดงว่าตีน่าหิวหิวหนักกันป่ะเนี่ย
เออผัดหอมก็ได้ฮะ
หึ หิวหนักกันป่ะเนี่ย
อยากเข้าแฮง เอาน้อยหนึ่งก็ได้ เอ้ยได้แล้ว
เลย นี่ครับพาน้องๆมากินข้าวกันสักก่อนแก้มบุ๋มเอาอะไร
เอา
สองที่นะครับ
ของเขาเอาอันนี้
สองที่ มาพี่น้องครับตอนนี้ก็ตีน่าก็เลือกแล้วตีน่านี่ มั่นใจใช่ไหมว่ากินหมดเพราะว่าตีน่าตัวเล็กไงก็เลยมองว่าเอ้ยกินหมดใช่ไหม
ไปจะได้กินข้าวไหลแต่บ่ตุ้ย
ไม่งั้นวะ
ถ้าบ่กินเบียร์ถ้ากินเบียร์ตุ้ย
เออเดี๋ยวนี้งดแล้ววะเบียร์
หมดแล้วออก
กินกินได้จังหน่อยปะ บู๊ย เดี๋ยวจัดการกับแก้มบุ๋มดอกเงินเลย
เดี๋ยวสินั่งเสีย
หึ
นั่งเก็บอันหลักฐาน
นั่งเก็บแก้วให้วะ
นั่งเก็บภาพอันคนเมา
เออ เออแล้วก็เว้า
ไอ้เอกกินยัง
ได้เรียกทีหลังแล้วก็เว้าดูมันบ่ปะเนี่ย มาน้องตีน่ากินข้าว
เราดู ถ้ากินข้าวอิ่มแห้งเมาหลาย
อ่ะพี่น้องครับนี่ก็ถือว่าเป็นการที่น้องๆมาพามากินข้าวซะก่อนนะครับเราก็ค่อยเดินทางกันต่อเดี๋ยวเบิ่งของแก้มบุ๋มก่อนแก้มบุ๋มเอาอย่างแน่
ตอนนี้ยังกินข้าวเบียร์
อ่า
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
อร่อยไหม
แต่ลืมบอกเขาว่าบ่เอาอันนี้บ่มักตับ
อันไหนแซ่บ
บ่มักเครื่องใน
อ่ะแก้มบุ๋ม
อันนี้น่าแซ่บนะ
นั่งก่อนเลย
บนตู้หลายแท้
มานั่งนะพี่มามันแหงแจ้งมาทีหน้านั่งคนเออไอ้นั่งนี่ก็ได้
สันเด
นั่งนั่ง
มีแผนอยากนั่งไกลก็บอกเด้
บ่ มันไม่ใช่มัน
เบิ่งแกมบุ๋มเบซบน่าเกลียดแล้ว
เครียดสูฉันมา
เขานำกันได้อ้ายหน่อย
อ้าวกินเผาครับพี่น้อง ป้าหิวของแห้งพี่
เอาก็กินแต่เมนูเดียว
หึ
ก็กินแต่เมนูเดียว
สองอย่าง เอาคุยกันจากหน่อยเขาจะไปเฮ็ดอย่างแน่กับกาวาเนี่ย
หลายอย่าง
ทริปนี้ ไปลุยเลยเนาะ
แม่น ไอ้ยังก็แวะกินข้าวก่อนทุกคนแวะกินข้าวแล้วกันสิ ฮอดบ้านเพิ่นกลับบ้านเพิ่น
อืม
เราก็สิวางแผนว่าแต่ละมื้อเราสิพากันไปไสแหน่
อืม อืม
อันนี้ของแรกเหรอ
พากันไปยามเบ็ดได้หลายวะยามมองเฮ็ดหยังกิน
หลาย
ได้แท้ๆแบบนี้เนาะได้ปลานิล
เขาเจ้าใส่ไว้บ่
ไปใส่แล้วก็บ่เดียวก็ได้
ใช้เอง
บ่
ใช้เองติดเอง
อยู่แถวใดนี่
แถวอันของอันดินไอ้เคย
บ่
อืม
อ้าวหมานครับ
เห็นคลิปอยู่ป่ะ
อืม
อ๋อผู้สาวหมันเนาะ
เขาเจ้าใส่ไว้ให้ อันหนึ่งเนาะ
บ่มันซื้อเลยนะ
เขาก็ไปยามมองเขาได้ยามมองเขาได้เนาะ รักยามทุกคน
อืม
อันนั้น
จับป่านผู้เฒ่าได้ปะ
อืม ยาน ได้ยินชื่อนั่นแหละ
อืมแก้มบุ๋มจับป่านผู้เฒ่าเว้ยโอ้
เอามันขับบ่คือกัน
เคยเห็นไปขับเคยเห็นไปขับรถอยู่ ซื้อรถใหม่บ่
บ่รถเอื้อยเหียนขับ
รถเอ้ยเฮียนขับ
แม่นแล้ว
เฮียนปะเฮียนรถได้อีกปะ
โอ้ บ่ลืมไอ้
เอากระปุกปะโอ้เอาออโต้ปะ
เอาออโต้แล้วเนาะกระปุกไม่ไหว
อืม ยังออโต้อยู่
อยากลองเฮียนขับอยู่
โอเค
คนละพ่วงอีกตายขนาดอยู่ลาวยังขับบ่ไหว
อืม ครับเอาอลิสาเด้มาขับนะ เดี๋ยวพาเฮียนตีหน้าครับเป็นละตีเนี่ยกระปุกพอดี
แต่ว่ามันเป็นรถไถเด้บางทีเราก็บ่ลืมหั้นนะ
บ่แม่น พี่น้องก็สิว่าพากันมาเฮ็ดแต่คอนเทนต์ซ้ำๆบ่ซ้ำแล้วเนาะเฮ็ดแล้วเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย
แม่น คอนเทนต์ซ้ำๆแต่ว่าคนบ่ได้ซ้ำนะจ้า
<laughs> คนละนางเอกนะจ้าเตี๋ย น้องอลิสามาบางหันก็ลุยคักเก่งคักอลิสาก็ได้
เออ แม่นๆ
สลัดล่อสลัดว่าเอ้านอนไปตีหน้าเอ้ย
นอนกันเด้อทุกคนเมื่อย
โอเค
ตีน่าว่าไม่แคร์
เราจังไปเจอกันที่บ้าน
เดี๋ยวสิลองถามอันไอ้เอว่าเป็นจังไดบ่ได้เห็นตินาโดนเป็นจั่งใดเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลง
ว่า ตอนนี้บ่
แม่น
ให้เอาตรงๆไหม
แม่น
ความสัมพันธ์บ่คือเก่าสิวะ
ว่า
มันบ่แม่นมัน
<laughs> หน้าเป็นซิวอ่ะนาง
แม่น
บ่ขาวคือเก่าแบบ
บ่ขาววะ
หน้าไหม
หน้าว่าเออโอ้ตินาแต่งหน้า
เป็นนี่แหล้วครับมันสิว่าเป็นเพราะแต่งหน้าบ่ว่า
เป็นน้ำแต่งหน้าว่าหน้าขาวคือ
แม่น
โอ้ยเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เก่า ตั้งแต่มีสิว
แต่งหน้าเป็นแล้ว
เออ
ตอนนั้นใส่แต่ตาวะ ใส่อันเขียนแต่ตากับคิ้ววะ
ไกล
แล้วก็แป้งฝุ่นธรรมดาเดี๋ยวนี้ทาง
เด้เดี๋ยวนี้คิวก็งามแล้วเด้แต้มเองว่ะเออพอดีส่ำนี้งามคันเขาเจ้าบ่กันมันก็บ่ฮู้แต้มแม่นบ่
เองตลอด
เออนั่นเขากันให้พอดี
ไปยาวเลยประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง
เอาวุ้นเอาเชื่อม
เอาสดหรือเผาคะ
นั่นนี่วุ่นมาครับ
วุ้นมีค่ะ
เอาวุ่นสามครับ บุ๋มเอายัง
เอาอย่างไร
เอาแต่วุ้นเหรอคะ
ของผมเอาสามก้อนแล้วน้องเอายังอีก
ตีน่ากินหยัง
เอาอันวุ้นนี่แหละ
เอาวุ้นก็ได้สอง
วุ่นเป็นห้าครับ เป็นห้ารวมเป็นห้าเลย
4 5 20วุ้นอันละ40 บาทนะคะ
ครับ
เอาหกเลยไหมเป็น200จะแถม
หกเลยก็ได้ครับ
เอาสดเอา
เอาวุ้นหกลูกค่ะ
สดก็ได้
แถมอันนึงมาป่ะเนี่ย
คะ
หกสีแถมบ่
ใช่
สีแถมเป็นจักหน่วยป่ะเนี่ย
ก็คิดสามลูก100จากลูกละ40 ได้ไหมหกลูก 200เนาะ
ครับ ได้ครับ เอาสดก็ได้หมากนึง
เอาแทนวุ้นเนาะวุ้นห้าสดหนึ่งสุกนี่เฉาะเลยไหมคะ
แม่นครับ ครับ ใครจะกิน
ฉัน
ซื้อไปเลยวะ
วุ่น เอาสิวุ่นจอเลยเย้เย้ เย้ครับ
เหนื่อยครั
เลยครับ
บ เป็นน้องมีแบบเป็นน้อง
น้องครับ
เอ๊ะ เอา
เห็นบ่นม
อัน
เห็นบ่นม
แก้มผมกินอะไรบ้าวุ่นนะ
อะไรนะคะ
ลองซิมก็ได้
อันแกะซอสด อันหนึ่งซอวุ้นสองครับ
วุ้นน่ะคือมันแกะไว้อยู่แล้วเอาซ่อนตัก
มันแกะไว้อยู่แล้วมัน
เออ
กินได้เลย
โอเคครับโอเคครับโอเค โอเคครับ
บ่เคยกินอันมันเป็นอันตัวมันแก่ๆมันมีนั้นว่ะ มันว่ะ
มันเป็นวุ้นอันนั้นเด้
เป็นบุญนะตัว
อ๋อบ่เคยกิน
กระเจ้ามักเอาลงเงินอยู่นั่นนะ
ยืดๆว่ะ บ่เคยกินพอดี
ว่า เจ้าบ่มาอย่างกะ
นม
นมวะเจ้ามึงมาพาดเอ้ย
เอา
เอ้ยเอ้ย
มะพร้าวเอาหน่วยไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
แถมสองหน่วยอัน
เอาหน่วยใด
แถมสองหน่วยให้หันน้ำให้ได้บ่สินะ แต่ผมแซวอ่ะ
แถมสองหน่วย
แถมสองหน่วยอยู่เออให้น้ำได้บ่ไอเอแล้วมัก
บ่
เอามาให้ไอ้เอ๋
ไอเอแล้วมักอ่ะ
ไอ้เอ๋มักดูด
ขายหน่วยละจักบาทเอาเสียได้บ่
อันมะพร้าวน่ะอยู่อันน้ำเอื้อยนะขายจักบาท
แค่ผม
เออ
ถามกระเซวแล้ววะ
เป็นสิบ่ให้บ่เนาะ
อันแหละ
ว่าแล้วเราแห่งมักตัว อัน
แสดงว่ามักซื้อตลอดว่ะ
ไอ้เอ๋มาหยอกแล้ว
บ่เราแห่งมักแบบ
เรามักด้วยเอมัก
คนทวงไอมักอยู่แต่ว่าเราแห่งสิมักเราแห่งสิมักว่าเขาทวงว่าของเรามันงามดี
ไอ้มัก
<laughs> เดี๋ยว
เอ้
เอาละ
ย
FC กู
รู้แล้วสเปคอันเอต้องเป็นประมาณนั้น
เนาะยังมึงจับ มึงมะพร้าวมั้ย สองหน่วยขายเท่าไหร่
ยากันมันมื่นขนาดนี้
เด เอ้ยไอเอาแว่นลง
จะไปไซนี่
อีกสามอุดรครับ
ไปตามหาฮักแท้
เอา เงินกันเซลาติน่า
นี่ไปบ่เป็นแล้วผู้สาวหยอก
ยกยกให้เพิ่นเทื่อละหน่วยบ่มันสิปีนเข้า
ที่น่าจับเลย บ่แถมให้ได้หว่า
นั่นน่ะแถมลูกนั้นนะ
เอาแม่นหว่า
ลดราคาแล้ว
ร้านนี้ขายถูกที่สุดแล้ว
แม่นหว่า
อันสอง
แถมนี้ส่งหน่วย
แถมเจ้าของก็ได้
สองหน่วย
แถมสองหน่วยหันเด
สองหน่วยอยู่นะเอิกนะ
เอ้
ขออนุญาตไปลงคลิปได้ป่ะครับเนี่ย
ย
ได้ค่ะ
นี่เด้อหานั่นอีหยังก็
ร้านมะพร้าวน้ำหอมหน้าสนามมิตรภาพไดกอล์ฟค่ะ
ร้านมา
โอ
นี
เป็นสนาม
้
่
ได้
รับประกันบ่นี่ห่านลังห่านมาส่งเนี่ยผมซื้อตลอด
คือบอลไป โฆษณาสนามใดเขาเนี่ย
โฆษณาแล้วจะได้กินแล้วลูกอ่ะ
รอบเฮ็ดหยัง
ตีกอล์ฟ
บ่
ซ้อมไดกอล์ฟ
เด้
ลูกค้าฟังเล่ากันหลายเด้มาออกกำลังกาย
เฮ้ยเขาตีกอบเป็นอยู่ไอ้ อันนี้เป็นวุ้น
เอา
800 ไหม
โอเค
อันนี้ขึ้นไปให้เพื่อน
800 ขอบใจหลายๆเด้
อร่อย โดย
บ่แถมบ่ครับ
อ
แทนเจ้าของก็ได้นี่
แถมรอยยิ้มดีป่ะ
เอ
เอาเนาะ
แถมส่งหน่วยนี่นะ
อ เอ้ย
เอาเดี๋ยวเขาออกไป
โอ้ย
เอาไอ้ลีวะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ขอบคุณครับ
มะพร้าวเผา
ขอบใจเด้ อคนง
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณครับ
ามใจเด้อ
อันดูในช่องทีมงานบ้านนานะครับ
คะ
ช่องทีมงานบ้านนา
ทีมงานบ้านนา
ทีมงานบ้านนาเป็นเพจบอก
YouTube ครับ
เป็น YouTube
ลองกดดูนะครับ
โดย
คนดังเด้อนี่คนดังเด้อค่ะ
จะเห็นได้คนงามเลย โอเคขอบใจเด้อบ๊ายบาย เห็นบ่ อันยอกเขาจนได้มักพร้าวหน่อยหนึ่งนะคน
โอ้ยยิ้มไปเปิดได้มาเด้อเอ้ยเนาะเอาไปอีกสักก่อนเนาะ
เราสิมาเบิ่งคลิปอยู่ เราสิมาเบิ่งคลิปอยู่
แล้วเที่ยวเบิ่งอันเฮาเว้าขวัญลาวสิว่ะ
ว่าไงสุเบิ่งไปเบิ่ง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 ว่ากันเอง
เขิน
ยิ้มไปเปิดเพราะได้หยอกเพิ่นล่ะเพิ่นผู้งามเนาะป้า
อันเมื่อกี้นี่เฮาเว้าขวัญลาวเนาะแล้วเฮาเว้าในคลิปเบิ่งเราสิกลับไปเบิ่งคลิปเด้อเบิ่งเด้อ
เขาเอาคนมากไหนหยอกจนเพิ่นแถม
แม่นเฮาหยอกเพิ่นว่าอันเฮาลองเว้าอันนั้นนะมักอันนั้นนะ
แต่เราก็น่าฮักด้วยเนาะ
น่าฮักเนาะ
แล้วก็ใจดีอยู่
ดำคมเข้มเนาะสไตล์เบ้า
เอ้ ยสไตล์อัน
ใส่มากนุ่ม
ไอเออะไรอันนี้มาแบบวุ้น
นุ่ม ใหญ่ๆถึง
อ๋อ
เอ้ยติน่าไอ้บ้านได้บอกเธอนี่ มีน้ำหอมมาแนะนำ ลองดูดิ
ลองกินอ๋อแบบนี้ว่ะ
แก้มผมสไตล์แก้มผมลองฉีดดูดินิดนึง
เป็นวุ้น
ไม่ต้องดมก็ได้ฉีดนิดเดียวก่อนมันถ้าดมมันเข้มเกิน
แม่นว่ะน้ำหอมอีหยัง
อันนี้มีคนเอามาฝาก
เนา
ไปเนาะ
ไม่รู้
ะอ่ะ อืม
หวานมาก
หอมค่ะ
ไป
หอมแบบแรงๆอะนะ
โอ้ยเบิ่ง
ฉุนๆเลย
เขาจะไปหาส่งของ
เอา
สู่คักเนาะชีวิตคนเฮา
ไอเอดมแล้วว่ะ
ดมแน่หน่อยนึงละมันได้สีพอแล้ว
ลองดมได้
เอาไว้ถัดใส่กันเฮา
หอมอยู่
ใส่ไปดำหน้า ไปว้าว ตอนนี้ครับพี่น้องครับ ผมก็ได้เดินทางมาฮอดดอนพิลาตำบลปะโคอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับหลังจากเขาซื้อบักพร้าว
เห็นหลังคาเฮือนเลยเว
เข้าได้บ่แล้วบัด้นี้
ย
นะคะเงินเราเอง
แกบุ๋มจื้อบ่ว่าอยู่ใส่คะเน
เอ๊ะ
เออ
ทางเข้าได้บ่แล้วบัดนี้
กูสิบ่ได้ลงรถบ่เนาะแกบุ๋มทำท่าลงไปอยู่ซาเล้งนี่
โอ้
ทำท่าดิ
เดี๋ยวเขามาอยู่บ่ลงก็ได้
ไม่ได้ว่าให้
ได
เอง้
แกบุ๋มลงไป
โอ้เดี๋ยวเขาสิเว้าให้
อ๋อ
โอ้
นะเป็นผู้หญิงเอ๊ะถือก็ได้
<laughs> หยอกไงหยอกไง บ่แม่นรถเขาเด้น่ะ รถเพิ่นเด้น่ะขอบใจเด้อเห็นนะแกบุ๋ม ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ แล้วคุณน่ะเบาเอกงามแท้
เราอีก
มายามใดก็บ่ซ้ำสิวะ
บ่ซ้ำหน้าจักเทื่อ
มากับไง นี่วะ
ยังบ่แล้วยังบ่แล้วบ่ทันทาสีเที่ย
อ๋อนี่มาอะไรพอ
สีขาวนี่ก็งาม
พูดน่ะมักลำไยเนาะ
อ้าวมาลำไย
พอเบิ่งมันแต่มันแต่เสียบ
เป็นดอกขนาดเป็นกี่ได้ที่ดอก
ป้าหุ่งบุ๋มเบิ่งดูมังบุเหมือนมังหุ่งหน้าบ้านเองนะ
อันนี้
ตำพอดีแล้วเฮา
แต่มันหน่วยน้อย <laughs> หลายเอาได้ว่ะ
กูคิดว่าแบบดีใจมันดกเลยป้าน้อย
เบิ่งดูมักลำไย
เบิ่ง มักลำไยแซ่บได้เด้อสิหาไป
เอ้ยสิเป็นรัก
อู้เสี่ยวมือ
ซิมก่อน
ลำไย
ลาวก่อน
เดี๋ยวสิเอาไปห่
พี่กายในบ่อนั่นเนาะ
อเมื่อลาว เดี๋ยวสิให้ไปซิมซะก่อน
หลักรถแหละ
หลักเลยไปซิมก่อนตอนนี้ลงรถไปนี่
ใช่
พ่อเฒ่าว่ะเริ่ม
บักเอ้ ไอ้
ค่อยบ่จื้อเราบ่ทันได้เห็น
มันห่อหน้าห่อตาที่ตลอดไปหาไทยหน้าตลอด เอ้รายได้ดีเด้เอ้แต่ละมื้อมื้อละพันสองพันบ่ได้เฮ็ดงาน
เด
เป็นเสียแล้วเนาะเป็นเสียเอเสียเอ
้ เป็นนั่น ที่จริงแล้วฉันเป็นประธานสินะ
ตอนนี้สักก่อนเฮาสงสัยแม่มาเฮ็ดให้แล้วห้อง เสียรถ
โอ้ยเสียดายลำไยนั่นคือว่าเพิ่นตายละ
มันตายสงสัยฝ้าลงมันดาด ฝ้าลงอยู่พุ่นมันดาด
เสียดาย
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ ฮอดแล้วเด้อ มื้อนี้ ส่งเข้าสู่เรือนหอเด้อ เรือนหอผู้ใดน้อ ที่หน้าคือผู้ใดน้อ ไอ้ว่าแม่มาปูให้แล้ว ว่าแล้วว่า แก้มผม เชิญค่ะ อันนี้เป็นห้อง ฮะ
ยืมเกือบจะได้ลูกพี่
ได้ครับเกือบมีบ่ล่ะ นี่ครับ
เด้ บริการดี
เอาเชิญเชิญ
สุดสีดำคือเก่า
แม่ปูให้ละ
ว้
เดี๋ยวอันนั้นเด้อทุกคน
ผม
า
มีอัน FC มาว่าไปยามใดก็อวดแต่ห้องดำห้องสีดำเก่าเก่าๆน้อยๆมันว่าโอ้ยเนาะ
เอาอีกแล้วติ หม่องนอนมันก็มีหม่องรองรับกันซ้ำนี่เนาะสิว่าความใดเห็นว่าซั่นน่ะ
เขาเว้าใส่แบบเขาถ่ายคลิปลงหั่นนะ
บอ ถึงห้องสีดำเครื่องสีดำโตสีดำใจบ่ดำเด้อ
<laughs> อันนี้บ่ไอ้บ่ได้นอนโดนแล้วไปนอนเช่นหลังนั้น บ่ค่อยได้นอน
ตัวเด้เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้
พาไปนอนยามตีเฮือนใหม่ แบบนอนหั่นนะ
เออ
ถ่ายแล้วก็บอกเอ๊ะสิถ่ายก็บ่บอก
โอเคนี่ขอให้อยู่พื้นที่ตรงนี้สัก
หอมเนาะ
นานๆหอมไหม
หอมแม่ซักมันบ่
ใช่ไหม
บ่แม่นไอเอดอกแม่มาปูให้อีก
หอมแบบนี้ทุกมื้อติ
มันก็หอมเลย
โอ้ยผู้สาวที่มาจึงค่อยมาสีน้ำหอม
เดี๋ยวเขามีของมาต้อนนั่นนะเนาะ
ตอนไผ
ตอนพ่อเฒ่าหรือพ่อ
ตอนพ่อบ่
แล้ว
พ่อเท่านี่พ่อ
แม่น ถ่าย
หอม
ได้ปะ
ได้ตัว
บ่แม่นอาวุธลับปะ
เขาบ่ได้ตรวจว่าตอนพากันมาน่ะ ก็มาสองคนตรวจก็บ่เป็นหยัง
เพราะว่าคนงามบ่ตรวจ
บ่เขาสแกนก็บ่เป็นหยังก็ใส่กระเป๋าสแกนไป
เออบ่เป็นหยังไม่เป็นไรถ้ามาสองคนน่ะคนละตุ๊ดบอกว่าถือสองพาสปอร์ต สูบเองเลยได้ป่าวะ
เฮ้ย
บ่เล่น
ได้
<laughs> โอ้
บ่ได้มีหยังมาต้อนหลายเนาะทุกคนมาแต่นั่นแหละเป้า
เฮ้ย
เอบอกสีขาวอย่า
มันเป็นเย็นมั้งเนี่ย
เอว่าแมน
แม่นบ่
ก็แม่นตัว
เออโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาเพชร
ดูก่อน
ต้องแม่นสีแดงแม่นบ่เอว่า
ตัวแมนสีแดง
ตินาว่าแม่นบ่แม่นโทรบอกดีเขาให้
โอเคเตรียมตัว ไอ้บ่เห็นตัวนี้เนาะบ่ได้เบิ่งสีเขียวมันเนาะขออนุญาตแกะเบิ่งหน่อยเด้อ ได้คือการของต้อนเนาะมันเป็นหยัง
ซองละ100 บาท
สิไปยากอีหยัง
ถ้าเป็นเงินกีบได้50,000ว่าซั่น
แก้มบุ๋มเตรียมชุดมาอยู่เป็นเดือนนี้ดีวะ
แม่นแล้ว
เบิ่งตินายังส่งเป้นะ
อือ
เบิ่งจับให้ได้บ่ถ่ายได้บ่
จับเลย
ถ่ายก็ได้เด้เนาะ
สิเป็นหยังไอ้ขอเซ็กซี่เบิ่งซื่อๆ
โอ้ย เอาไว้สิปิดคลิปอันนี้
เออ
ปิดต่อ
เจ้าหน้าเจ้านั้นก็ได้
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตนะผมไม่ได้สุ่มนะพี่น้องแค่เช็คของเสื้อ
แค่เช็คของ คือว่าคือเป็นยาบ้ายาอียาไอ <laughs> เช็คของ
เพราะว่า
ว่ามันตรงปกไหม
ก็สิว่ามันต่างกันย้อนอย่างที่ สีโอ้ยน่าจะเย็นมั้งเนี่ย
เย็นเย็น
สลิปเฮีย
เย็นปะ
เย็น ก็รุ่นเย็นธรรมดาสินะ
น่าจะเย็นแล้วมั้ง ตะกี้ โอเค ผ่าน
เดี๋ยวไปเซราวีคือตัว
เออ
ทากระทาเด้อ
ไว้นี่ละ
แพงบ่มีเงินซื้อ5-6 แสนโห
นอนนี่เด้อไอ้นอนหลังคน
เออกระทาน้ำสิทาทาหน้า
โอเค
มันเฮ็ด
โฟม
คำแล้ว
ให้
อยากได้โฟมมันโฟมกับอันนั้นเคนซิ่ง
พักกันพักผ่อนเด้อคำแล้วบัดแน่นอน
โอเคจะนอนแล้วนะ ฉันจะไปอาบน้ำเลยนะ
ฟัน นอนหลับฝันดีเมื่อหน้าค่อย
โอ้ยเป็นความลับพอแล้ว
ว่ากันใหม่อีหยังกันนะ โอเคอ่ะฝากพี่น้องแน่ก็แล้วกันเฮาสิมีคลิปจังไหนมา นอนซะ
ฝากทุกคนติดตามเนาะว่ามื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดหยังหรือว่ามื้อต่อไปสิเฮ็ดหยังทุกคลิปเนาะฝากทุกคนติดตามเด้อบันเทิงแน่นอนสามคนเฮาอยู่นำกัน
ครับ บันเทิงแน่นอน ครับ
ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อแกมบุมฝาก
เอา
ฝากคิดฮอดเฮาเด้อ ใจ
<laughs> โอเคเจอกันเดี๋ยวพี่ไปนอนแล้วพักผ่อนครับฝันดีครับนอนนอนพรุ่งนี้เจอกันนะครับเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย จ้า